พี่ทุนเดินนี่เจออะไรบ้างนะเดินเดินไปนี่เจออะไรบ้างนะ
เจอภูเขา
เออ
เจอทะเลสาบ
ทะเลสาบ
แค่นั้นแหละ
อ๋อ <laughs> แล้วเจอ Lord of the Ring
เจอ Lord of the Ring ที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันจะมีภูเขาทั้งหมด3ลูก ทั้ง3ลูกยังเป็น Active Volcano มันจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อ
มันเลยไม่มีต้นไม้ขึ้นไง โอ้อาจจะได้เห็นทะเลสาบตรงนี้แหละ มันน่าจะเกิดจากปล่องภูเขาไฟเปล่าวะ
น่าจะ ทะเลสาบที่เกาะเหนือมันจะเป็นกลมๆนะ แต่ทะเลสาบที่เกาะใต้มันจะเป็นเหมือนฟยอร์ดอะ
เออ โอ้ดูข้างนี้ดิ
อืม กล้องเอียงได้ป่ะ นี่ไงทะเลสาบ Taupo
น้ำจืดนะ
มั้ง
ทำไมถ้าฝนมันตกเขาไม่เปิดทัวร์ ถึงบอกมันอ้างมา2 วันอะ
ไม่รู้มันพูดมั่วหรือเปล่า
เหมือนทะเลนะ
ใหญ่มากเลยอะ
ทำไมคลื่นมัน
ทะเลสาบแม่ง ใหญ่ฝุดๆเลยอะ อันนี้คือ Taupo เหรอจูน
อืมฮึ
ขอบนู้น ฝุด แล้วจะเดินได้เหรอเนี่ย
อืม
ไม่คือเดินแล้วจะเห็นอะไรไหมเนี่ย
บายบายอาจแสงอาจจะจ้าก็ได้
Turn left onto Tongariro Alpine Crossing. Continue on Tongariro Alpine Crossing for 1 kilometer.
รู้แล้วว่าต้องเดินนะเนาะ
ไม่หรอกแต่ว่า ขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ
เออ หนักไปนะอย่างเงี้ยคือเต็งขึ้นไปเต็งก็มองไม่เห็นอะไรอ่ะ
เออ
ต้องจอดตรงนี้เหรอ
เข้าไปดูใน ทัวร์ที่ทัวร์มันอยู่ตรงไหน
คนเยอะมากเลย
เออ เออเออเดินกันเดิน เอาเขาให้เราไปก่อนเหรอ
เขาคงออกต้องออกมาจอดตรงเนี้ยเพราะว่าคนเต็ม
เอาเหรอ
เดาว่านะลองดูซิเขาจอดไหมหรือเขาไปเลย
เออ เละแน่รองเท้า
เขาบอกเป็นรถแวนสีขาว มีป้ายติดชื่อว่า Adventure NZMC โอ้ที่จอดมีอยู่ให้แค่นี้
On the left.
ทำยังไง
ก็ต้องออกไปจอดข้างหน้า
ทัวร์อยู่ไหนอะ
วันนี้มา อาจจะลงไปก่อนแล้วกันไป เดี๋ยวเขาไปเป็นเพื่อนอ่ะลงไปก่อน
ลงไปแล้วรอตรงนี้นะ
เออ
เช้าวันนี้ค่ะ ท่ามกลางอากาศฝนตกหมอกอย่างนี้เราจะไปไหนกันล่ะคะ มานั่งรถตู้ใครก็ไม่รู้
เราจะไป เดินเขาเรียกว่า Tongariro Crossing ครับ เป็น Day Hike ความยาว 19 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางฝรั่งเดิน 6 ชั่วโมง คนไทยเดินก็คงจะสัก 9 ชั่วโมง
ถึงมืดเลย
ในสภาพ ที่มองอะไรไม่เห็นแบบนี้ แต่เนื่องจากเราจ่ายตังค่ารถบัส รับส่งแล้ว เนื่องจากมันเป็นการเดินที่ไม่ได้วนลูปมาเจอมาสิ้นสุดที่จุดเดิมงั้นเราต้องเดินจากอีกจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งงั้นเราก็ต้องจ้าง รถบัสมารับเราไปจุดเริ่มต้น
คนละ20เหรียญค่ะ ดูสภาพนะคะ คนจะมาเที่ยว ไม่มีที่จอดรถ ต้องรถมาจอดที่นี่ ไม่มีที่จอดรถ ต้องมาจอดถนนอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามันอั้นมา2 วันเพราะ2 วันฝนตกหนักสงสัยหนักกว่านี้มั้งถึงเดินไม่ได้อะ แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย ชื่อด้วย ลงชื่อจำนวนคนที่ไปใช่ไหมทูล จะได้รู้ว่ากลับมากันหมดหรือยัง ไม่ใช่ว่าหลงในป่า